กฎเหล็กของวิญญาณการอยู่ในรถปางศิลาทองศูนย์สองฟังไว้นะ
ตู้คันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอ่านกฎเหล็กของ
อ่า กฎเหล็กของรถตู้
ของเนี่ย
กู้ภัยสว่างจุดปางศิลาทอง
อืม
กฎเหล็กของวิญญาณการอยู่ในรถปางศิลาทองศูนย์สองฟังไว้นะ
เออ
นั่งกันอย่างเป็นระเบียบห้ามส่งเสียงดังเข้าใจไหมเด็กๆห้าม
เออ
ไม่มีเด็กด้วย
ยื่นแขนขาออกนอกรถ
เท่าๆก็มี
เออ
ห้ามนั่งบนหลังคา
เออ
ห้ามรังแกวิญญาณรุ่นน้องคนนี้สำคัญนะรุ่นพี่
เอาโอเคโอเคเป็นรุ่นพี่ห้ามรังแกรุ่นน้อง
ห้ามปรากฏตัวในภาพสยองต้องมาในรูปแบบแบ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊ว
ใช่ใช่ทำตัวน่ารักน่ารักอ่ะ
นะแบ๊วแบ๊วหน่อย มาแบบตะมุตะมิ
ทีนี้ไปแล้วครับ ใช่
ห้ามแกล้งคนขับและทีมงาน
ดีมาก
ห้ามปรากฏตัวขณะปฏิบัติหน้าที่อย่าไปแห่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตกใจ
อืม แล้วตกใจนะ ใช่
ถึงที่หมายกรุณาลงจากรถนะเขาไปส่งแล้วก็ลง
ใช่
ข้อนี้สำคัญครับผม ถ้านึกถึงกันขอสามตัวตรงตรง
อันนี้ข้อที่สำคัญข้อนี้
อันนี้สำคัญข้อนี้สำคัญ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปติดรถตู้เราบ้าง
ก็คือเบื้องต้นก็เหมือนแบบยังไงครับคือคิดการเล่นเด็กเหมือน ขำๆครับเหมือนผมจะได้ไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรประมาณเนี้ยครับบางทีคนเจ็บหรือญาติคนเจ็บ คนป่วยบางทีเขาเดินรอบรถเขาเห็น ผมก็อาจจะแบบ คลายความตึงเครียดอะไรเขาได้มั่งประมาณนี้อันนี้ติดติดไว้นานแล้วนะครับ เพียงแต่ คนก็ไม่ค่อยไม่ได้บางคนก็อ่านก็แค่ขำๆอะไรก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมีเปิดลง น้องเขาถ่ายน้องผู้หญิงคนถ่ายแล้วไอ้น้องที่มาจากโรงเรียนมันเพิ่งมาเห็นมันอ่าน เพื่อไปลงเฟซส่วนตัวคันนี้ที่ชอบก็แชร์ต่อเยอะมันก็เลยกลายเป็น คือเหมือนชอบนั่นแหละ
อื
ก็เลยเอาไปลงออกข่าวอะไร
ม ไอเดียทุกข้อเลยเนี่ยพี่เป็นคนคิดเองหมดเลยปะคะหรือว่าช่วยกันคิด
มัน ช่วยกันคิดเลยครับและและที่จริงไอ้ข้อแบบเนี้ยพอขันก่อนอ่ะผมน้องที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเคยติดรถส่วนตัว เพราะมันที่ทำพวกนี้มันมีมันมี จริงๆมันก็มีมานานแล้วนะก็คือเราก็ดัดแปลงกันมาเรื่อย
มีข้อไหนที่แบบมีประวัติไหมคะก็เลยแบบวิต้องเอามาอยู่ในกฎเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
แต่
มีเหตุการณ์ไหน
มัน มันก็จะมีประเภทที่ว่าบางทีรถไฟติดเอง อะไรประมาณได้ยินเสียงคุยเลยเนี่ยแต่เสียงคุยเนี่ยมันมันจะมีอยู่ จอดไว้ เพราะว่าบางทีจอดบางคนขี่ผ่านก็เห็นอ้าวใครอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถอะไรประมาณนี้ที่จริงแล้วก็
อืม
ที่เห็นในบางคนอื่นเขาเห็นอะไรประมาณนี้
อื
มันก็เลย
ม แล้ว
บางที ที่จะเข้ามาเลยเขาเห็นกันแล้วอยู่บ้านตรงเนี้ยเขาทำตามกฎเนี่ยไม่ต้องกลัว
ค่ะ พอเราลงโซเชียลไปเนี่ยมีดราม่าไหมคะว่าแบบเอ้ยทำไม เหมือนเอามาเล่นเป็นเรื่องขำๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มันก็จะมีส่วนมาก ก็เหมือนเซลล์นั่นแหละครับเซลล์คุยเอาเขาจะฟังเหรอแล้วได้เรื่องไหมอะไรประมาณเนี้ยก็จะเหมือนถามเซลล์ขำๆนะว่า เขาจะฟังไหมแล้วถ้าเกิดว่าเอาแล้วถ้าเกิดเป็นบางคนบางดวงวิญญาณแบบ อ่านหนังสือไม่ออกทำไงผมก็ตอบเข้าไปว่าที่มีคุยอยู่บนรถก็น่าจะเป็นพวกพม่าพวกอะไรนี่แหละที่ว่า อ่านหนังสือไม่ออกก็ยังไม่ยอมลงอะไรประมาณนี้ที่แหกกฎอยู่
พอเราติดอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเป็นการลบหลู่ไหม
ผมว่าไม่นะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็รู้เหมือนเจตนาเราอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ไป ถึงขั้นลบหลู่ดูหมิ่นอะไร เราก็แค่
อืม
เหมือนอย่างน้อยอ่ะคนเห็นเขาอ่านเขาก็ยังยิ้มถ้าเกิดเขาจะคิด เหมือนถ้าจริงๆอ่ะในวัดก็มีนะครับในวัดจะเขียนหนักกว่านี้ ในวัดจะแรงกว่านี้หน่อยเหมือนเพราะว่าเขาถือว่าเป็นวัดเป็นเป็นพระอะไรเนี่ย เขาเขียนแบบว่าทำนองด่าเลยถ้าถ้าแหกกฎอ่ะ
อืมแล้วพอเราติดไปอ่ะเคยมีเหตุการณ์ที่แบบน่ากลัวเฮี้ยนหรืออะไรอย่างงี้มีไหมพี่
ใช่ ไม่นะครับ ผมก็อย่างถ้าในส่วนที่ว่า ทำประจำหรือออกเขตประจำเขาก็ไม่ไม่เคยเห็นอะไร